สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านขอเชิญต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวด่วนเลขดังนะครับ ช่องที่จะพาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคอหวยเซียนหวยหรือสายมูเตลูทั้งหลาย ไปพบกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในแวดวงหวย ไม่ว่าจะเป็นหวยในประเทศหรือหวยต่างประเทศ เราจะรวบรวมข้อมูลและอัปเดตข่าวสารให้ท่าน ให้ได้รู้ก่อนใครแบบรวดเร็วฉับไวชนิดงวดต่องวด และวันนี้ช่องของเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดหวยดังที่ไหนมานำเสนอ ขอเชิญไปรับชมได้เลยครับ เป็นที่รู้กันของชาวหวยในไทยนะครับ ว่าบนตัวเลขในปฏิทินนั้น มีเลขเด็ดซ่อนอยู่ ที่รู้จักกันในชื่อเลขจากปฏิทินจีน โดยเลขที่ว่านั้นจะปรากฏขึ้นมาบนปฏิทินในวันที่ 1 หรือวันที่ 16 ของทุกเดือน ซึ่งตรงกับวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทย ตัวเลขที่ปรากฏบนเลขวันของปฏิทินนั้น จะมีลักษณะเป็นตัวเลขเขียนตวัดทับซ้อนกันไปมาอ่านยาก โดยเรียกตัวเลขเหล่านี้ว่าเลขใบ้ โดยคอหวยและเซียนหวยทั้งหลาย นิยมนำตัวเลขใบ้เหล่านี้ไปตีความเป็นเลขเด็ด และมักได้รับโชคจากเลขเหล่านี้ ในหลาย ๆ งวดอีกด้วยทำให้เลขใบ้ปฏิทินจีนนี้ เป็นอีกหนึ่งในแนวทางยอดนิยมของคอหวยเมืองไทยในการใช้เลือกซื้อเลขเด็ดในงวดนั้นๆ และในวันนี้เราทีมงานข่าวด่วนเลขดัง ก็ขอนำเสนอเลขใบ้จากปฏิทินจีนในงวดวันที่ 1 ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ครับ โดยเลขใบ้ของปฏิทินจีนงวดนี้เราสามารถตีความได้ดังนี้ครับ เลขใบ้หลักๆ ตีความออกมาได้เป็นเลข 5 ตัวได้แก่ 2 3 5 9 และ 7 โดยจะแบ่งเป็นเลข 2 ตัวและ 3 ตัวดังนี้ เลขตีความ 2 ตัวได้แก่ 2 3 3 5 2 5 3 9 3 7 9 5 และ 75 ครับ ส่วนเลข 3 ตัวมี 2 3 5 3 9 5 3 7 5 และ 275 ครับ ทางเราได้ทำการวิเคราะห์เลขใบ้จากปฏิทินจีนให้แล้ว เผื่อท่านไหนไม่อยากปวดหัวตีความเลขใบ้เอง ก็สามารถนำแนวทางนี้ไปใช้ในการเลือกหาเลขเด็ดได้เลยครับ ทางทีมงานข่าวด่วนเลขดังไม่ขอคิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้น สามารถนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่าน ในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ วันนี้ทางเราข่าวด่วนเลขดังขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวด่วนเลขดังในครั้งต่อๆไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ